สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่อง 81 Auto และในคลิปนี้เราอยู่กับรถพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับคลาส 150 cc ทั้ง 2 รุ่นเลย นั่นก็คือเจ้าโดรนจากค่าย GPX และ NMAX จากค่าย Yamaha นั่นเองครับ โดยคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีอะไรที่ให้มาติดกับตัวรถบ้างนะครับ แล้วก็มิติรถเมื่อจอดเทียบคันต่อคันแล้วนะครับ จะมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เราจะมาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวรถก่อนเลยนะครับ ก็เจ้าโดรนนะครับจากทางค่าย GPX นะครับ ก็ออกแบบออกมาให้มีความเหลี่ยมคมนะครับโฉบเฉี่ยวดุดันเร้าใจไปในทางแนวรถสปอร์ตนะครับ ก็ ตัวนี้เรียกว่าโดนใจกับคนที่ชื่นชอบรถสกูตเตอร์ชาวไทยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ จึงทำให้มียอดจองในรุ่นนี้นะครับถล่มทลายนะครับ ส่วน ตัวของ NMAX นั้นนะครับ ก็ออกแบบออกมาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกับทางรุ่นพี่ๆในตระกูล Max Series นั่นเองอย่าง ตัว X-Max T-Max นั่นเองนะครับ ก็จะเน้นความหรูหราผสมผสานความดุดันนะครับ แล้วก็ ตัวเทคโนโลยีของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ผสมผสานกันออกมาได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ เราจะมาดูกันที่ตัวเครื่องยนต์เริ่มจากของเจ้า GPX โดรนก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ทาง GPX นะครับร่วมมือกันพัฒนากับทางแบรนด์ sym ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ก็ตัวนี้ให้มาขนาดเครื่องยนต์พิกัดอยู่ที่ 149 cc นะครับ 4 จังหวะ 1 สูบ 2 วาล์วแบบ Single Overhead Camshaft ระบบจ่ายน้ำมันของเจ้าโดรนนะครับ ก็จะเป็นระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด GPX FI นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ CVT และทำกำลังแรงอัดได้ถึง 11 ต่อ 1 นะครับ ตัวนี้สามารถทำ top speed นะครับจาก ตัวเครื่องยนต์นะครับของตัว GPX นะครับ สามารถทำ top speed ได้สูงสุดอยู่ที่ 128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าทำได้ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ในรถ 2 วาล์วกับรถ automatic class 150 cc นะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของตัว NMAX กันบ้างนะครับ ทาง NMAX นั้นให้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์ Blue Core เป็นเทคโนโลยีใหม่จากทางยามาฮ่านะครับ แล้วก็ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันนะครับ กับขนาดเครื่องยนต์เนี่ยพิกัดอยู่ที่ 155 cc นะครับ เป็นรถ 4 จังหวะ 1 สูบ 4 วาล์วนะครับ แบบ Single Overhead Camshaft ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีระบบวาล์วแปรผัน VVA นะครับ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งของตัวรถนะครับ ตั้งแต่รอบกลางจนถึงรอบปลายของตัวรถให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบจ่ายน้ำมันตัวนี้นะครับ เป็นระบบจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด พร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบสายพานตัว V นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถทำกำลังแรงอัดเนี่ย ได้ถึง 11.6 ต่อ 1 นะครับ ส่วนตัว top speed นะครับของทาง NMAX นั้นก็ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนื่องด้วยของตัวความเร็วนะครับ ก็ตัว NMAX ค่อนข้างที่จะทำความเร็วเนี่ยไปถึงใน top speed ได้เร็วกว่าทางเจ้าโดรน GPX นะครับ เพราะว่ามี ตัว VVA เข้ามาช่วยนั่นเอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยว นอกจากเครื่องยนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์หลักๆ ที่โดดเด่นในแต่ละรุ่นกันบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวเรือนไมล์กันก่อน นะครับ เจ้าเรือนไมล์นะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยในของเจ้า GPX Drone นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างให้มา ที่จะสวยนะครับ อันนี้ ส่วนตัวผมว่าสวยกว่าตัวของ NMAX นะครับ ครับ เปิดมาก็มันจะขึ้น เข้ามานะครับ เป็นขึ้นโชว์นะครับ ก็ตัวนี้จะให้เป็นเรือนไมล์แบบ Full Digital LCD Meter มานะครับ ก็จะมี ว่ารอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีบอกน้ำมันนะครับ ความเร็วแบตเตอรี่นะครับ เวลาแล้วก็ ตัวเลขกิโลนะครับ แล้วก็ไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ จะมีปุ่มโหมดนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อจับทริปนะครับ กดดูทริปน้ำมันนะครับ แล้วก็ทริปกิโลรวมนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านขวามือตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับรีเซ็ตนั่นเอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว NMAX นะครับ ว่าให้เรือนไมล์มาเป็นแบบไหนเนาะ เรามาดูกันที่ตัว NMAX นะครับ ก็เรือนไมล์ของ NMAX จะให้เป็นเรือนไมล์แบบ LCD นะครับ ขนาดใหญ่ ก็จะบอกข้อมูลสถานะต่างๆของตัวรถนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะบอกละเอียดกว่าทาง GPX Drone นะครับ แต่ว่าในตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นสีปกติจะไม่ได้มีสีสันเหมือนทาง GPX นะครับ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าสู้ GPX ไม่ได้นะครับ อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนตัวโหมดนะครับ ได้ที่ประกับคันเร่งด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มที่หน้าจอตัวนี้ นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในเรื่องของตัวไฟ นะครับ ไฟส่องสว่างของตัวรถนะครับ ก็ GPX Drone นะครับ ตัวนี้จะให้ไฟหน้ามาเป็น ไฟหน้าแบบ Full LED 10 ดวงนะครับ พร้อมติดตั้งไฟ Daytime Running Light มานะครับ เป็นรูปตัว Y ตัวนี้นะครับ ก็ให้อารมณ์ความดุดันนะครับ ในของตัวรถนะครับ แล้วก็ในตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะแบ่งแยกนะครับ ในส่วนของตัวไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ก็แยกชั้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว LED อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเจ้าโดรนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไฟท้าย LED เช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะแยก2ฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบรกให้ดูนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ข้างในโคมเหมือนกันนะครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้สวยงามนะครับในเรื่องของระบบไฟของทาง GPX นะครับส่วนเรามาดูทาง Yamaha ตัว NMAX กันบ้างนะครับว่า ไฟหน้าและไฟท้ายเนี่ยเขาให้เป็นไฟแบบไหนมาตัวนี้ของ NMAX นะครับในเรื่องของตัวไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายและไฟเบรกเนี่ยจะให้เป็นแบบไฟ LED มานะครับตัวนี้ นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวตัวนี้อยู่ในโคมเช่นกันแต่ว่าเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอด ฮาโลเจนนะครับจะไม่ใช่แบบ LED เหมือนตัว โดรนนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับตัวไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า LED นะครับเหมือนกันก็จะแบ่งแยกในส่วนของตัวไฟสูงและไฟต่ำนะครับแยกชั้นเหมือนกันนะครับก็จะดีไซน์ไฟหน้ามาคล้ายๆกับตัว X-Max นั่นเองในส่วนของตัวรุ่นพี่นะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แฟริ่งด้านข้างของตัวรถนะครับแยกออกมาอยู่ด้านนี้นะครับก็จะให้เป็นไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะครับจะไม่ใช่แบบ LED ครับแล้วก็ต่อมานะครับจาก ของตัวระบบไฟแล้วนะครับเราจะมาดูในส่วนของตัวใต้เบาะนะครับหรือว่า U-Box นั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับในเรื่องของตัว U-Box นะครับเริ่มกันที่ GPX Drone นะครับตัวนี้ต้องยอมรับนะครับว่าในส่วนของใต้เบาะ ก็จะมีพื้นที่เก็บของนะครับค่อนข้างที่จะน้อยกว่าทาง NMAX นะครับ ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบ นะครับแต่ว่าจะไม่สามารถจุของอะไรเพิ่มเข้าไปอีกนะครับถ้าเราใส่หมวกกันน็อกไว้ใต้เบาะ นะครับแล้วก็จะมีถังน้ำมันนะครับที่อยู่ ใต้เบาะตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวช่องเก็บของ U-Box นะครับน้อยกว่า NMAX นั่นเอง ถังน้ำมันตัวนี้ก็จะจุอยู่ที่7ลิตรนะครับสำหรับเจ้าโดรนนะครับเดี๋ยวเรามาดูทาง NMAX กันบ้างนะครับตัวนี้ว่าสามารถเก็บของได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับของตัว NMAX ก็อันนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ1ใบแล้วก็ยังสามารถใส่ของเพิ่มเติมเข้าลงไปอีกนะครับในส่วนของใต้เบาะได้นะครับก็ตัวนี้จุเยอะกว่า เจ้าโดรนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องถังน้ำมันนะครับสังเกตว่าจะไม่ได้อยู่ใต้เบาะนะครับแต่ว่าทาง NMAX นั้นถังน้ำมันนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าตัวนี้ นะครับอยู่ตรงกลางของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถจุน้ำมันได้ 7.1 ลิตรด้วยกันนะครับสำหรับ เจ้า NMAX นะครับก็จุเยอะกว่าเจ้าโดรนแค่ 0.1 ลิตรเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก นะครับ ครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกุญแจนะครับก็ ตัวกุญแจนะครับ GPX Drone จะให้เป็นกุญแจแบบกุญแจ keyless มานะครับพร้อมกับตัวรีโมทควบคุม2ตัวนั่นเองนะครับก็สำรองไว้ดอกหนึ่งนะครับตัวกุญแจนะครับสามารถทำอะไรได้บ้างเรามาดูกันนะครับก็ตัวนี้นะครับจะ สามารถเป็นปิดล็อกระบบนะครับแล้วก็มีปุ่มปลดล็อกระบบนะครับแล้วตัวนี้เป็นเอาไว้สำหรับเปิดปิดเสียงในเรื่องของตัวสัญญาณการขโมยของตัวรถนั่นเอง นะครับก็มันจะมีช่องเสียบตัวกุญแจนะครับตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับตัวที่กุญแจ keyless นะครับถามว่าเอากุญแจตรงไหนมาเสียบนะครับก็ตัวนี้นะครับที่รีโมทสังเกตดูนะครับจะมีตัวให้กด ปุ่มนี้นะครับเราสามารถดึงเป็นกุญแจดอกออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถเสียบ ลงไปนะครับ เนี่ยครับก็ตัวนี้เมื่อเราเสียบเปิดนะครับมันจะมีสัญญาณ ส่งเสียงแจ้งเตือนดังอยู่นะครับก็ถ้าเรารำคาญหรือว่าไม่ต้องการเสียงนะครับสามารถกดปิดเสียงปุ่มนี้ได้นะครับ ครับแล้วก็ในเรื่องของตัวรถนะครับก็ยังจะมีตัวสัญญาณการขโมยนะครับที่ติดมากับของตัวรถนั่นเองนะครับก็เวลาแบตหมดนะครับหรือว่าถ่านของตัวรีโมทหมดก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรายังมีเป็นตัวดอกสำรองนะครับไอตัวกุญแจตัวนี้นะครับสามารถเปิดไขเพื่อขี่ไปได้ต่อนะครับ ส่วนของตัว NMAX เรามาดูที่กุญแจตัว NMAX กันบ้างนะครับเรามาดูในส่วนของตัวกุญแจของ NMAX กันบ้างนะครับ NMAX ตัวนี้ก็ให้กุญแจแบบกุญแจ keyless มาเช่นกันนะครับก็จะสามารถ ทำอะไรได้บ้างเรามาดูนะครับในก็ตัวรีโมทนะครับจะมีเป็นปุ่มนะครับปุ่มเดียวนะครับก็สามารถกดเพื่อค้นหาสัญญาณของตัวรถนะครับแล้วก็กดเปิดปิดระบบที่ตัวรีโมทตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาเรากดเปิดระบบมานะครับ ก็จะสามารถเปิดใต้เบาะนะครับในเรื่องของ กดปุ่มซีทตัวนี้นะครับก็เป็นการปลดล็อกใต้เบาะแล้วก็กดปุ่ม ฟิวนะครับตัวนี้เป็นการปลดล็อกถังน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับถ้าสมมุติว่ากรณีที่กุญแจรีโมทตัวนี้สูญหายนะครับก็สามารถที่เราจะใส่เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเพื่อใส่ที่หน้าจอนะครับเพื่อทำการขี่ต่อไปได้นั่นเองนะครับแล้วก็กรณีฉุกเฉินที่ว่าเราใช้โค้ดตัวนี้อยู่นะครับเมื่อทำรีโมทหาย สงสัยว่าเราอยากเปิดใต้เบาะอะไรยังไงนะครับก็สามารถเปิดตัวนี้นะครับ ด้วยกุญแจนะครับก็สามารถใช้กุญแจไขที่ใต้เบาะตัวนี้ได้จะมีรูเสียให้ไขอยู่ใต้เบาะนะครับตัวนี้นั่นเอง ก็เรียกว่าไม่ต้องกังวลเวลาไปเที่ยวเวลากุญแจสูญหายนะครับก็ยังสามารถขี่รถกลับบ้านได้อยู่นะครับแต่ว่าในกรณีที่ถ่านหมดนะครับก็ใส่โค้ดขี่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งในเรื่องของตัวกุญแจระบบความปลอดภัยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีการขโมยนะครับแต่ว่าสามารถ ใช้งานได้มากกว่าตัว GPX โดรนนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเรามาดูเรื่องของตัวโช้คนะครับโช้คหน้า และโช้คหลังกันบ้างนะครับเริ่มจากที่เจ้าโดรนก่อนนะครับ เจ้าโดรนตัวนี้ก็ให้โช้คหน้ามาเป็นโช้คหน้าแบบ telescopic นะครับก็ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบดิสเบรกเดี่ยวนะครับในเบรกด้านหน้า ในเรื่องของตัวเบรกหน้านะครับแล้วก็พร้อมกับขนาดยางนะครับอยู่ที่ 100/90 ขอบ 14 นั่นเองนะครับเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลัง นะครับส่วนล้อหลังนะครับก็จะเป็นล้อหลังขนาดอยู่ที่ 110/80 ขอบ 13 นะครับซึ่งล้อหลังเนี่ยจะเล็กกว่าล้อหน้า 1 นิ้วนะครับแล้วก็ระบบเบรกตัวนี้มาเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวเช่นกันนะครับในเบรกหลังพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ CBS นั่นเองหรือว่าระบบ กระจายแรงเบรกนะครับก็ตัวนี้จะกระจายแรงเบรกเวลาเบรกหลังเนี่ยอยู่ที่ 70% และไปที่เบรกหน้า 30% นั่นเองก็มั่นใจในการเบรกมากขึ้นนะครับ ส่วน ในเรื่องของตัวโช้คนะครับโช้คหน้าโช้คหลังของตัว GPX Drone นะครับก็ตัวนี้จะเป็นโช้คหลังแบบ ปรับระยะ preload ได้นะครับเป็นโช้คสปริงคู่นะครับปรับระยะ preload ได้ 3 ระดับนั่นเอง ครับต่อมาเรามาดูโช้คของเจ้า NMAX กันบ้างนะครับก็ NMAX ตัวนี้นะครับก็ใช้โช้คหน้าแบบ telescopic เช่นกันนะครับขนาดยางหน้าเนี่ยอยู่ที่ 110/70 ขอบ 13 นะครับแล้วก็ จะมาพร้อมกับในส่วนของตัวดิสเบรกนะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่านะครับมีพื้นที่สัมผัสในเรื่องของหน้าเบรกเนี่ยเยอะกว่าเจ้าโดรน นะครับแล้วก็เบรกตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS ด้วยนะครับถ้าเป็นของเจ้าโดรนก็จะเป็นแบบเบรกธรรมดานั่นเอง นะครับส่วนเรื่องยางหลังล้อหลังแล้วก็ยางหลังนะครับตัวนี้ มีขนาดอยู่ที่ 130/70 ขอบ 13 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับในเรื่องของล้อหน้าและล้อหลังนะครับก็เล็กกว่าเจ้าโดรน1นิ้วนะครับแล้วก็มีขนาดยางที่ใหญ่กว่า นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับส่วนระบบเบรกนะครับตัวนี้จะให้เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกเดี่ยวมาเช่นกันพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS ก็เรียกว่ามี ABS หน้าหลังนะครับในส่วนของตัวระบบเบรกของตัว NMAX นะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยเวลาเบรกฉุกเฉินมากกว่านะครับ ส่วนตัวระบบโช้คนะครับตัวนี้ก็ให้โช้คเป็นแบบโช้คธรรมดาแบบสปริงคู่มานะครับ และล้อแม็กตัวนี้สีดำนะครับตัวสีดำก็จะให้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีทองมานั่นเอง ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มิติขนาดของตัวรถนะครับ ก็ถ้าเป็นขนาดของตัวรถนะครับ เจ้า GPX Drone นะครับ ตัวนี้มีขนาดมิติที่ค่อนข้างที่จะยาวและเรียวกว่าเจ้า NMAX นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆ ก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของขนาดไซส์ของตัวรถนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ ก็เจ้าโดรนนะครับ จะมีน้ำหนักที่มากกว่าเจ้า NMAX นะครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่ 140 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ส่วน NMAX น้ำหนักของมันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 131 กิโลกรัม ซึ่งเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะครับ เวลาคร่อมหรือเวลาที่ขับขี่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีผลรู้สึกแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ และต่อมานะครับ เรื่องสุดท้ายก็เราจะมาพูดในเรื่องของตัวราคารถนะครับ ตัวนี้ราคารถและสีรถนะครับ ก็ GPX จะเปิดตัวเจ้าโดรนรุ่น Keyless นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เรารีวิวอยู่นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 69,800 บาทนะครับ จะมีสีแดง สีเทา และสีเหลืองนะครับ ส่วนทาง NMAX นะครับ Yamaha NMAX ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 87,500 บาทด้วยกันครับ แล้วก็จะมีให้เลือกด้วยกันอีก 4 สีนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน สีแดง สีดำ และสีเทานั่นเองครับ ก็ผมจะสรุปง่ายๆนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลนะครับ ระหว่างการตัดสินใจเลือกระหว่างเจ้า NMAX หรือว่าเจ้าโดรนดีนะครับ ก็ถ้ามองในเรื่องของตัวสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ระบบรับประกันต่างๆนะครับของตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เน้น ความใช้งานนะครับ ทั่วไปดูเรียบๆหรูๆนะครับ ก็จะแนะนำไปเป็นทางเจ้า NMAX นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมีรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก 5 ปี 50,000 โลนะครับ ในส่วนของตัว Yamaha NMAX ครับ แต่ว่าหากใครที่มองในส่วนของตัวดีไซน์ของตัวรถนะครับ ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ ดูมีความสปอร์ตนะครับ ต้องการเอาไปใช้งานนะครับ แบบว่าราคาคุ้มค่านะครับ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋านะครับของเราเนี่ยก็แนะนำเป็นเจ้าตัว GPX Drone นะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกที่สุดนะครับในคลาส 150cc กับรถสกูตเตอร์นะครับในประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวเปรียบเทียบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบรุ่นอะไรอีก เดี๋ยวเรารอติดตามดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ